พรีเมียมทาวน์โฮม4ห้องนอน 1 เดียวที่ติดตั้งโซล่าให้ทุกหลังช่วยประหยัดไฟปีละ 21,600 บาท แถมยังสร้างด้วยอิฐแดงทั้งหลังแข็งแรงกว่าบ้านเย็นกว่าบนทำเลที่ดีกว่าใครติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกเพียง 5 นาที ต้องที่นี่ SENA Ville ลำลูกกาคลอง 6 หลังใหญ่มากค่ะหน้าบ้านกว้างถึง 5.5 เมตร สามารถจอดรถได้ 2 คันสบายๆแบบในร่มด้วย เข้ามาภายในบ้านในพื้นที่กว้างถึง 138 ตารางเมตร ชั้นล่างมีห้องสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ พื้นที่ซักล้างด้านหลังกว้างขวางมีผนังมาให้สูงถึง 3 เมตรเลยทีเดียว จะทำเป็นห้องครัวก็ช่วยประหยัดค่าต่อเติมเพราะว่าทำแค่หลังคาก็สามารถทำเป็นห้องครัวได้เลย ไม่ต้องเสียเงินต่อผนังให้สูงขึ้น ส่วนห้องน้ำชั้นล่างเนี่ยถ้าเป็นทาวน์โฮมทั่วไปก็จะไม่สามารถอาบน้ำได้ แต่ที่นี่นอกจากอาบน้ำได้แล้วเนี่ยยังแบ่งพื้นที่โซนแห้งและโซนเปียกให้อีกทำความสะอาดได้ง่าย บันไดที่นี่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแข็งแรงไม่มีเสียงตลอดอายุการใช้งาน วัสดุที่นี่ให้มาเหมือนอยู่บ้านเดี่ยวเลยค่ะ ด้านบนจะมีช่องแสงธรรมชาติช่วยเพิ่มความสว่างตรงทางขึ้นบันไดช่วยเพิ่มความปลอดภัยและก็ยังช่วยประหยัดค่าไฟอีกด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ต้องคอยเปิดไฟตรงส่วนนี้ ชั้น 2 ห้อง master bedroom เพดานสูงมากถึง 2.7 เมตรเลยทีเดียวใหญ่มากวางเตียงขนาด 6 ฟุตได้สบายๆ ห้องนอนที่ 2 และ 3 ของที่นี่ขนาดจะต่างกันค่ะ ห้องนอนที่ 2 จะมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับห้อง master bedroom เลย ห้องนอนที่ 3 จะมีขนาดย่อมลงมาหน่อยสามารถปรับเป็นห้องแต่งตัวหรือห้องทำงานก็ได้ ห้องน้ำเป็นประตูแบบ Double Access สามารถเข้าออกได้ 2 ทาง มาดูส่วนกลางของที่นี่กันค่ะ จะเป็นแบบสไตล์รีสอร์ทนะคะ ขนาดใหญ่มากคลับเฮาส์เป็นแบบ 2 ชั้นที่ให้มาแบบครบๆไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนส co-working space สนามเด็กเล่นพร้อมสวนขนาดใหญ่เรียกได้ว่าเหมือนอยู่ในรีสอร์ทดีๆนี่เอง ใครสนใจก็รีบมาดูนะคะ มีโปรเด็ดๆลดหนักๆ ของแถมเพียบเปิดให้ชมบ้านตัวอย่างทุกวันที่นี่ SENA Ville ลำลูกกาคลอง 6